มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รองโฆษกเพื่อไทย ติง คมสัน เผยแพร่บรรยากาศไต่สวนอิ้งค์ ขาดความเคารพ นางสาวขัตติยาสวัสดิผล รองโฆษกพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความผ่านทางแพลตฟอร์มทวิตเตอร์แสดงความคิดเห็นต่อกรณีนายคมสันโพคง ได้เผยแพร่บรรยากาศ และข้อสังเกตส่วนตัวจากการเข้าร่วมฟังการไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญ โดยตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของการกระทำดังกล่าว นางสาวขัตติยาระบุว่าแม้ตนจะไม่ได้เข้าร่วมฟังการไต่สวน แต่หลังจากได้อ่านโพสต์ของนายคมสัน มีข้อสังเกต สาม ประการ หนึ่ง ไม่เคารพคำสั่งศาล ศาลมีคำสั่งชัดเจนไม่ให้เผยแพร่เนื้อหาการไต่สวน เนื่องจากอาจกระทบต่อความมั่นคงของประเทศและการทำงานของศาล สอง ข้อมูลไม่ครบถ้วน สิ่งที่นายคมสันโพสต์เป็นเพียงมุมมองส่วนตัวที่เกิดจากการตีความ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงทั้งหมด และเป็นการเล่าที่ตัดขาดจากบริบทภายในห้องไต่สวน ซึ่งอาจทำให้ผู้ที่อยู่นอกห้องเกิดความเข้าใจผิด หรือคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงได้ สาม ขาดการตรวจสอบเนื่องจากศาลมีคำสั่ง ห้ามเผยแพร่ข้อมูล ทำให้ไม่มีใครสามารถตรวจสอบหรือยืนยันความถูกต้องของสิ่งที่นายคมสันโพสต์ได้ ในที่สุด นางสาวขัตติยาได้ตั้งคำถามว่าพฤติกรรม การนำบรรยากาศภายในห้องไต่สวนมาเผยแพร่ต่อสาธารณะเช่นนี้ ถือเป็นการกระทำที่ขาดความรับผิดชอบ และขาดความเคารพต่อศาลหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ